ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับ ช่องรถไถมือสองนะครับ จากร้านเคแทรกเตอร์ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ คลิปนี้เดี๋ยวนำ เอฟ ซี มารีวิวอัปเดตรถนะครับบริเวณส่วนหลังร้านครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันหยุดของใครหลายๆคน แต่ทางเราก็ พามารีวิวอัปเดตรถนะเผื่อ เอฟ ซี ไม่ได้ไป ทำงานหรือไม่ได้ไปที่ไหนนะก็ เปิดคลิปมาชมดูเผื่อ จะถูกใจรถไถมือสอง คันไหนบ้างนะครับที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ นะซึ่งที่นี่เราจำหน่ายแทรกเตอร์มือสองหรือว่ารถไถมือสองนั่นเอง นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง รถไถก็มีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคัน นะอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายร้อยรายการ นะครับอ่ะ พามาชมด้านหลังครับวันนี้นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคลิปนี้นะครับ เริ่มต้นที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะ ก็มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสอง รถไถก็สามารถผ่อนได้นะครับผ่อนได้ก็คือผ่านธกสผ่อนผ่านธกสผ่อนผ่านโรงงานน้ำตาล และก็เป็นเงินสด นะครับ ส่วนไฟแนนซ์หลังๆไม่อนุมัติต้องขออภัย นะครับ ไม่อนุมัติให้ เอฟ ซี เลย อนุมัติก็ยากต้องเรียกหลักทรัพย์ค้ำประกันคนค้ำประกันอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็เลยตัดปัญหาไปเอาให้ผ่านธกสกับโรงงานน้ำตาลก่อนช่วงนี้ แล้วก็เป็นเงินสดนะ อ่ะมาดู รถไถ ราคาเริ่มต้น เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะก็ยังเป็นคันนี้อยู่นะครับยันมา เค อี ยี่สิบ นะครับได้ตัวรถพันหลังครับรถเดิมๆ โฟร์วิวนะครับใช้งานได้ปกติราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้แถมส่งฟรีสามร้อยโลไปเลยนะครับผม มาดู เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ กันบ้าง เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เรามีหลายคันนะครับ นะ เอ็น เอฟ ซี ถามมาเยอะนะแต่บางทีผมก็ไม่ค่อยได้โพสต์ในเฟซ นะส่วนใหญ่ก็อัพโหลดคลิปใน YouTube TikTok เอา ก็ดูกันสดๆเลย นะครับหกศูนย์สี่ศูนย์ตัวนี้ปี เอาคันนี้ก่อนเห็นปีคันนี้ปีห้าแปด ห้าแปดรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆนะสีเดิมทั้งคัน เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับสีเดิมๆนะแต่ว่าสภาพก็ ว่าไปตามสภาพก่อนเนาะมีหลังคาแตกมียาง ยางยังดีอยู่ครับนะสีสันก็พอใช้ได้ นะเดี๋ยวเราเก็บภายนอกให้แล้วกันนะนี่มีเบาะขาดมีหลังคานี่เดี๋ยวเก็บให้เปลี่ยนหลังคาหุ้มเบาะให้นะรายละเอียดอื่นๆสีเดิม นะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะปีห้าแปด นะครับตัวนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเช็ครอบคันให้ใส่กระจกใส่ หลังคาใหม่หุ้มเบาะใหม่ให้ดูดีนะครับเพราะว่ารถก็สภาพยังดีอยู่ยางดีสี่เส้นสีเดิม นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ปีห้าแปดนะครับ ถัดมามี เอ็ม หก อีกคัน ตัวนี้น่าจะปีห้าเดี๋ยวไปดูฝั่งห้าเจ็ดอ่ะมองเห็นแล้วปีห้าเจ็ด นะครับแต่คันนี้จะเพิ่มเติมได้ยางใหม่เก็บสีใบมีดให้แล้วนะรถก็เดิมเหมือนกัน ก็ขายในราคาเดียวกันนะสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันแต่คันนี้จะได้ยางใหม่ ยางหน้าใหม่นะครับ ก็อยากสวยก็สั่งบิวแบบนี้ก็ได้ครับนี่อันนี้ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ จะเป็นรถปรับสภาพใหม่ทั้งคันยางใหม่สี่เส้นเลยอย่างนี้ อันนี้เช็คใหม่ยางใหม่ ราคาขยับไป สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้หน้าได้หลังเล่มทะเบียนแถมส่ง นะครับ อ่าฟอร์ด ตัวนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด เสื้อลาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ใบดันผันหลังแถมส่งฟรี สามร้อยกิโลนะครับ นิวฮอลแลนด์กันบ้างครับตัวนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฮะนิวฮอลแลนด์ เอฟ ซี บอกรีวิวให้หน่อยก็เดี๋ยวเอาโอกาสดีๆจะเอาไปรีวิวเดี่ยวๆให้นะไปไถไปดันแต่ตอนนี้พาชมรอบๆก่อนนะหลายๆคัน รถเดิมๆสีเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับเนี่ย ฝากระโปรงฝากระโปรงก็สวยอยู่นะครับเนี่ยสีเดิมๆเลยนะครับเนี่ยไม่บุบไม่สลายอะไร นะครับนะ ขัดออกก็สวยนะครับยางดีสี่เส้นเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี ดูเบาะก็ยังโอเคอยู่นะครับนี่ดูเบาะนะครับมาเดิมๆหลังคาก็เดิมๆนะ ถือว่าสภาพสวยเดิมอยู่นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้หน้าได้หลังแถมส่งฟรี นะครับอ่าร้อยแปด เอส ยังอยู่นะครับร้อยแปด เอส นะครับรถใหญ่ราคาเบาๆ นะเดี๋ยวถ้ามีเวลาคงต้องสั่งยางมาเปลี่ยนแหละเพราะว่า อ่ายางมันก็ไม่ค่อยสวยครับแต่ใช้ได้ครับแต่กับราคานี้เนาะถือว่าคุ้ม หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมสีเดิมได้หน้าได้หลังเล่มทะเบียน นะรถปีห้าหกครับเล่มพร้อมครับ ถือว่าได้ราคา พอฟัง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคานี้ได้หน้าได้หลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรีรถไปใช้งานได้เลยเดิมๆอีกต่างหากอยากสวยสั่งเก็บงานได้นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่า เอ็ม หก คันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะผ่านไปละ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม ยู สี่เก้า นะ สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิม นะครับ ก็มาทดลองขับเอา ขยับมาเป็นเก้าห้าบ้างนะครับ เก้าห้าสี่ศูนย์ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เล่มปีห้าหกนะ เล่มปีห้าหกอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ รถสีเดิมเดิมๆเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อีกคัน แต่คันนี้บิ้วใหม่บิ้วสีเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ นะครับบิ้วทั้งคันยางหน้าใหม่ยางหลังเดิมดอกยังได้อยู่นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง รถเดิมๆ เครื่อง เดิมสีเดิมยางเต็มดีสี่เส้นอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ เล่มปีหกอะไรเอ่ยอันนี้หกศูนย์ ห้าห้าศูนย์หนึ่ง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับรถเดิมๆเลย สามสี่ศูนย์แปด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ได้หน้าได้หลังนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันรถคีบ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ติดคีบนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ติดคีบ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท แล้วก็ New Holland ที ที สี่ห้า ที ที สี่ห้า สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับคันนี้รถสวยๆเดิมๆเล่มปีหกหนึ่ง หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่ง อุปกรณ์ต่อพ่วงเรามือสองก็จะอยู่โซนนี้นะครับมือสองมีผานพวนผานบุกเบิกซะส่วนใหญ่ตรงนี้แล้วก็โรตารี่นะครับลองแวะมาเยี่ยมชมดู นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาชมด้านในนิดนึง เป็นวันอาทิตย์ครับวันหยุดหลายๆคนนะครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็นั่งชมคลิปนอนชมคลิปอยู่บ้านนะครับอันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับอ่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวรถผันหลังตัวรถผันหลัง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสามสี่อีกคันเอาไป หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็ สี่เจ็ด ติดคีบครับ เอส พี ติดคีบตัวนั้น สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับติดคีบ แล้วก็มีรถตัก สามสี่ ติดตัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ เป็นชุดตักนะครับแล้วก็เมสซี่เจ็ดสิบห้าแรงสองหกสามห้า ตัวนี้เอา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่ง ยันมาสามสิบเก้า คันนี้เอ๊ะใช่คันเดิมป่ะคันเดิมออกไปหมดแล้วนะครับคันเดิมเมื่อกี้ออกไปหมดแล้วสองคันตรงนี้อ่าโดนจองไปแล้วสี่ห้าก็จองแล้วครับแสนเก้าเก้านะโดนจองไปแล้ว นะครับคัน คันนี้ปีอะไรเอ่ยปีมองไม่ชัด สามเก้าเอาไปแสนเก้าเก้าเหมือนกันไปหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเออ แล้วก็นิวฮอลแลนด์ สี่แปด อาร์ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับนี้รถสวยเดิมเหมือนกัน สองแสนห้าหมื่นเก้าพันหน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่งฟรี แอล ห้าศูนย์สี่สามเก้านะครับเช็คใหม่ยางใหม่สี่เส้นเลย นะ อ่ะก็ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ เอ็ม หก ถัดไปนั่นก็สี่ห้าเก้าเนาะเก็บงานใหม่เหมือนกัน ครับประมาณนี้ครับสำหรับเช้าวันอาทิตย์นะก็สายๆแล้วแหละใกล้เที่ยงแล้วนะฝาก เอฟ ซี นะสนใจรถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองเชิญได้นะครับที่ร้านเคเรเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์สาขาหนึ่งนะครับสาขาสองอยู่ที่อำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่งโทรได้เบอร์นี้เลยทั้งสองสาขาครับผมยินดีรับสายแล้วก็สอบถามรายละเอียดก็สอบถามมาได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ